สวัสดีค่ะเพื่อนค่ะ มาดามโรสมาแล้วนะคะ ตามติดชีวิตมาดามโรสวันนี้นะคะ ไม่มีอะไรมากเลยค่ะ มาดามอยู่ที่ทำงานนะคะทำงานทุกวัน วันนี้ก็ทำเช้าถึงสองทุ่มนะคะเพื่อนๆค่ะ แต่เพื่อนๆเห็นมาดามนั่งอยู่กับกระทะไหมคะ กับหม้อไหม วันนี้มามาดามต้มเส้นกินกับน้องๆ ไปต้มเส้นเวียดนามนะคะ เพื่อนๆดูสิคะ จากเต็มเต็มหม้อเหลือแค่นี้เองค่ะ แล้วก็มีไก่ฉีกด้วยนะคะ มีไก่ฉีกด้วย เห็นไหม ของน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ แต่ว่ามาดามถ่ายไม่ทันน่ะ แต่ว่ามาดามขอถ่ายตอนกินอิ่มแล้ว <laughs> ให้เพื่อนๆดูนะคะ ไม่มีอะไรมาก แค่อยากจะบอกว่ามาดามคิดถึงเพื่อนๆมากๆเลยนะคะ มาดามทำงานอาจจะไม่มีเวลาได้คุยกัน แต่วันนี้มาดามคิดถึงเพื่อนๆก็เลย ทักทายกันหน่อยนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้เพื่อนๆกินอะไรกันคะ ขอคนละหนึ่งเมนหนึ่งเมนู ส่งมาให้มาดามดูหน่อยนะคะ ว่าจะอร่อยเท่ากับของที่มาดามกินหรือเปล่า เห็นไหมคะ มาดามขอแค่หนึ่งเมนูเองนะคะเพื่อนๆค่ะ แต่วันนี้มาดามก็กินต้มเส้น ต้มเส้นค่ะ ต้มเส้นเลยนะคะ ต้มเส้น ตอนนี้มาดามอยู่ที่ทำงานค่ะ เพื่อนๆไม่ต้องสงสัยนะคะ มาดามทำงานค่ะเพื่อนๆค่ะ ขอคนละหนึ่งเมนูนะคะ คลิปหนึ่งเมนู มาดามอยากรู้แค่นั้น และเพื่อนๆอย่าลืมนะคะว่า social distancing สำคัญที่สุดนะคะ อย่าลืมใส่แมสสวมแมสด้วย วันนี้มาดามอัดคลิปอยู่ มาดามก็เลยยังไม่ได้ใส่แมส แต่ว่ามาดามมีแมสนะ แต่มาดามยังไม่ได้ใส่ เห็นไหมคะ แต่อัดคลิปเสร็จมาดามก็ต้องใส่อยู่แล้ว อย่าลืมนะคะ อายุ สี่สิบห้า แต่สิวฝ้าไม่มีนะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะฉะนั้นก่อนออกจากบ้านอาบน้ำล้างหน้าเสร็จ อย่าลืมทุกครั้งครีมกันแดดสำคัญที่สุดนะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกนะคะ สนใจก็ติดต่อมาดามมาได้เลยนะคะ วันนี้มาดามไม่ขายของหรอก มาดามแค่มาทักทายว่ามาดามกินต้มเส้นเวียดนาม แล้วเพื่อนๆกินอะไรกัน มาดามขอแค่คนละหนึ่งเมนหนึ่งเมนู เท่านั้นเองค่ะ วันนี้เราทักทายกันแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่ บ๊ายบาย